แต่ว่าพาสเพิ่นเบิดบัดนี้ ก็เลยไปเปลี่ยนเล่ม ก็รออีกเดือนกว่า รอพาสอีกเดือนกว่า พอได้พาสมาแล้วก็จะไปย้ายวีซ่าทำงานนะทุกคน ก็เสียอีกรอบหนึ่งสองรอบจั่งสิแล้ว พอเฮ็ดแล้วเสร็จสรรพก็อาจจะได้ smart card ใบจริงมา แต่ว่าอาจจะเบิดอายุแล้ว เหลืออีกปีหนึ่ง นี่ปีปีหนึ่งนี่ใกล้ใกล้จะเบิดปีใหม่ก็เบิดเนาะ ปีที่สองก็นั่นแหละเหลืออีกปีกว่านะทุกคน ตั้งแต่คลิปเรียวดังคำที่ใช้กันมากที่สุดแล้วว่าพี่น้อง รองมาคือคำว่าเพื่อนๆชาวเรียว อืม อันนี้ปองบ่ได้เว้านำไผเลยอันนี้เนาะ อัน <laughs> เห็นเขาเจ้าก็สิเว้านะ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง <laughs> มาเด้อกินข้าวพี่น้อง พี่น้องเพื่อนๆชาวเรียวบ่ <laughs> เจ็บเพิ่นไปเนาะสีบัวว่าซั่นเนาะ สีบัวปีกายนี่น่ะเฮ็ดผ่านไปแล้วอ้ายปัญญาเนาะ ตอนนี้บ่ได้ใช้แล้วสีบัวเนาะ แล้วแต่เขตที่ว่า เออ เราไปทำเองหรือว่าเราสิจ้างคนเฮ็ดจั่งซี้เนาะ คันจ้างคนเฮ็ดก็สิแพงแหน่เนาะ แต่ เอ็ม นี่หมื่นปลายพู้นเดะเพิ่นบอกว่า <laughs> รวมรวมเฮ็ดกันแล้วก็เกือบสองหมื่น เฮ็ดแล้วเบิดทุกอย่างอะ แต่ว่ามันบ่ได้แล้วง่าย มันบ่แล้วง่าย มันเฮ็ดไปแบบว่า คือน้องเฮ็ดมานี่ประมาณตั้งแต่กุมภาปีที่แล้วน่ะ กุมภาปีที่แล้ว ตอนนี้ smart card ยังบ่ได้เลยเนาะ ตอนนี้ยังบ่ได้เลย smart card ใช้ใบกระดาษแบบว่า ถือกระดาษ เอ สี่ อยู่ ใช้แทนแบบนี้นะ ได้มาประมาณจักเดือนแล้วเนี่ย <laughs> หลายเดือนแล้วเฮ็ดตั้งแต่กุมภาปีที่แล้ว ก็ยังบ่ทันได้ของจริง พอพออาจสิได้แบบว่า พอสิได้ของจริงก็คือเบิดอายุก็ต้องเฮ็ดใหม่อีก ติดอกเจ้า พิมพ์อิหยังซะบ่เฮ็ดอิหยังเนาะ ติดอกเจ้า พิมพ์มาใหม่ก็น่าอ่านบ่เข้าใจ <laughs> อ้ายสิได้บัตรแรงงานกึ่งฝีมือแล้ว อยู่ต่ออีกห้าปีก็ได้บัตรไต้หวันแบบถาวรแล้ว ว้าว สิได้เป็นคนไต้หวันแล้ว สมะเลอ บ่ฮู้นำปานใดว่าไปซั้นล่ะสาวปองยูๆเยอๆ ก็เว้าสู่ฟังเนาะ เว้าสู่ฟังไปจั่งซั้นแหละเนาะ บางทีเว้าไปก็บ่มีคนเข้าใจดอก <laughs> คนละเรื่องเดียวกันก็พอแล้วอ้ายปัญญาเนาะ ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วซุมเจ้าพากันไปนอนเด้อ ต่างจังหวัดแล้วอาจสิดึกแล้วดึกแรงแล้วอาจสิหนาวแล้วตอนนี้เนาะ ก็อย่าลืมอาบน้ำนอนก็อย่าลืมห่มผ้าเด้อทุกคนเนาะ อ้ายปัญญาคือกันเนาะรักษาสุขภาพนี่เด้อปัญญาเนาะขอให้หายไวๆนะหายวันหายคืนเนาะ แล้วก็เบิดทุกคนเลยเนาะมื้อนี้เนาะปองสิลงไลฟ์แล้วทุกคนเพราะเราไลฟ์มาชั่วโมงครึ่งแล้วเนาะขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่แวะมาทักทายเนาะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่เนาะขอบคุณที่เข้ามาแวะมาเวียนเวียนมาเว้านำกันเนาะที่ยังบ่ทันได้ลืมสาวบ้านนาก็ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะไปทุกคน ลงจากฮ้านไปนอนกันนะ